วันนี้นะครับเราจะมารีวิว คันชุด UL เห็นลูกค้าถามกันมาเยอะ เป็นคัน Lito คาริต้านะครับ weight 38 ยาว6ฟุต6ท่อนเดียว เป็น blank Cross X เสริมการตีไกลแล้วก็ power lift ในการงัดปลา ไกด์เป็นไมโครส่งเหยื่อแม่นยำ นี่นะ action ดี รอกคู่กับวูฟเบอร์ 800 รอก 10 ลูกปืนได้น็อกแต่ง นะสไตล์ญี่ปุ่นผ้าเบรกเบรกแน่นเบรกเนียน โอเคนะเดี๋ยวมาลองดู action คันเบ็ด เนี่ยยันโคน เอาใจสาย UL ครับตีเหยื่อเล็กๆพวกกาแลนปลายางไม่ใส่ตะกั่วหรือจะเอาไปตกปลาหมึกได้หมดเคาะปลั๊ก ตีกระสูบ งานรวมๆนะในงบไม่เกิน 5,000 บาท โอเค